สวัสดีเจ้าท่านผู้ชม วันนี้ปะกันตอนบ่ายเนาะวันนี้ปิรดาจะไปทำสมุนไพรเจ้า เดี๋ยวตัวปิรดาไปพอเนาะว่าสมุนไพรตัวไหนที่เป็นมิตรกับเฮาในช่วงโควิดนี่เจ้า
หลัวนี่ปิรดาก็เอามาจากสวนนะเจ้า สวนใกล้บ้าน เพราะว่าจะต้องเอามาใช้ให้มันเป็นประโยชน์แหม เอามาดังไฟ เพื่อ การประกอบอาหารนะเจ้า เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนตัวเจ้า
ปิรดามาเอาใบเตยนะเจ้าที่ปลูกไว้ข้างบ้านนะเจ้า บริเวณในบ้านนะเจ้า เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำสมุนไพรเนาะ เพื่อว่า คนที่มาหันคลิปนี้ก็ จะได้เอาไปใช้กันนะเจ้า ขิงนี่ปิรดาก็ซื้อมาจากตลาดเจ้า10 บาทได้จัดหลายหัวเลยเจ้าได้เยอะแยะเลย10 บาท นี่เจ้าท่านผู้ชมขิงตุ๊บแล้วเจ้าแต่ยังใบเตยเนาะยังบ่ได้ขอดเตื้อใบเตยเนี่ยเพิ่นจะใช้3 ใบนะเจ้าเพราะว่าถือว่าเป็นเคล็ดลับเป็นอะไรอย่างเงี้ยเจ้าเป็นยุคเป็นยาเนาะ นี่เจ้าใบเตยเตรียมขอดเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะใช้ใบเตยกับขิงเนี่ยไปใส่หม้อต้มนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวพี่ระดาก็จะเอาฟืนใส่ไฟเนาะแล้วเราก็อย่ามาต้ม น้ำ ใบเตยกันนะเจ้า เอาแบบบ้านๆง่ายๆเนาะเพราะว่าฟืนก็ได้ไปเอาในสวนมานะเจ้าเนาะ เจ้าตอนนี้พี่ระดาก็เตรียมน้ำสะอาดใส่ในหม้อดินแล้วเนาะเจ้าเนาะ แล้วก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วเจ้าเพื่อเราจะนำไปต้มเป็นยาสมุนไพรเนาะช่วงนี้เราก็ต้อง ดูแลสุขภาพตัวเก่าเนาะเจ้าเนาะเพราะว่าโควิดมันก็เริ่มมาใกล้ตัวเราแล้วนะเจ้าเราก็ต้องเตรียมความพร้อมเนาะ เราต้องดูแลตัวเก่าก่อนเนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยวก็จะเตรียมเนาะเอา ขิงที่หั่นไว้นะเจ้า มาใส่ในน้ำสะอาดนะเจ้าเนาะ เอาใบเตยใส่เนาะ สามใบเจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะเอาไปตั้งไฟเนาะเจ้าเนาะ โอ้ ไฟถ้าจะแฮงไปหน่อยนะเจ้าเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเฮาเอาไฟ เอาอันฟืนนี่ออกหน่อยเนาะ คนตังเหนือเปิ้นฮ้องว่าหลัวนะเจ้า เอาออกเนาะ เพราะว่ามันแฮงเกินเนาะ เดี๋ยวเฮามาผ่อเนาะ ว่าเปิ้นเดือดหรือยังเจ้า ยังบ่ได้เตื้อนะเจ้า เพราะว่าใบเตยยังเขียวอยู่เจ้า ใบเตยเปิ้นสุกก่อนเนาะเจ้าเนาะ ถึงจะใจ๊ได้เนาะเจ้าเนาะ ถ้าจะเริ่มใจ๊ได้แล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮาลองมาผ่อเนาะ ว่าเป๋นจาใดพ่อง นี่ ใบเตยก็เริ่มสุกแล้วเนาะ ใจ๊ได้แล้วเจ้า เดี๋ยวเฮามาตักผ่อเนาะ ว่าเป๋นจาใดพ่อง ตักมาแล้วเจ้า ถ้าใผชอบหวานก็เอาน้ำตาลทรายแดงเติมลงไปในน้ำขิง น้ำใบเตยได้นะเจ้า หื้อจิบระหว่างวันเนาะ จะดีมากๆ เลย ทำหื้อหายเจ็บคอ คันคอเจ้า อันนี้ก็เป๋นทางเลือกนึ่งเนาะ ตี้ว่าช่วงนี้โควิดก็มาใก้ตั๋วเฮาแล้ว เฮาก็ต้องอยู่กับธรรมชาติหื้อนักๆ เนาะเจ้าเนาะ สวัสดีเจ้า